สร้างโบสถ์ทำบุญที่ดินถวาย
สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวทุกป่องประคองทัวร์นะครับ ได้มีโอกาสพาคุณแม่นะครับ มาเที่ยวที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ มีความสวยงามขนาดไหนไปเที่ยวชมกันครับผม
ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความรักในทางพระพุทธศาสนา เรารักพระพุทธเจ้า
เดินจากบริเวณลานจอดรถนะครับ ที่ทางวัดจัดบริการไว้ให้นักท่องเที่ยวด้านบนนะครับ ก็เดินมา
พระอริย
ตรงด้านหน้าพระเจ้าห้าพระองค์ตรงนี้นะครับ
สงฆ์
ผมก็จะมีจุดทางเข้าออกนะครับ
เรียกว่ารักในพระรัตนตรัยรักพระพุทธเจ้าเราจึงเข้าวัดทำบุญกันเยอะ
ด้านหน้าตรงนี้ครับผม นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับในทุกๆวัน
เพื่อชำระล้าง
ปกติวันธรรมดาก็มีพอประมาณนะครับ แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ใจ ดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัย ดับกิเลสตัณหาความใจ นะครับ นี่เราจะมีความสะอาดในจิตในใจนะครับ ประธานที่โบสถ์
การได้มาเที่ยวทำบุญไหว้พระแบบนี้นะครับคุณแม่ชอบมากครับผมคนเฒ่าคนแก่นะครับ
สวยงามและก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนของประเทศไทยนะครับผมที่นับถือศาสนาพุทธ การได้มาไหว้พระตาม จังหวัดใหญ่ๆหรือว่าวัดที่สำคัญที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็นับว่าเป็นบุญครั้งหนึ่งที่ท่านได้ มาเคารพกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะครับ
โมทนาสาธุนะครับผม มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา นะครับ สุขขอโมทนานะมีจิตศรัทธามาถึงวัดกัน ครอบครัวเราครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ ล้วนแต่ใจบุญใจกุศลนะครับผม ทำบุญตักบาตรร่วมกันอย่าลืมขึ้นไปข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์พระนอนชนะมารทรงเครื่องครับผม แล้วก็จะมีดวงแก้วสารพัดนึกดวงแก้วดวงเล็กดวงใหญ่
คนเป็นลูกนะครับได้เห็นคุณแม่นะครับ ได้มากราบไหว้
ดวง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาไหว้พระสมดั่งใจที่ท่านปรารถนาก็มีความสุขไปด้วยแล้วครับ
ไม่เข้าใจอะไรไงก็สอบ ฉลองตรุษจีนปีใหม่ เปิดเพลงจีนมาตลอดตั้งแต่วันที่หนึ่ง หนึ่ง กุมภาพันธ์ขอบคุณลุงต่อ ทำเพลงจีนมาให้โฆษก พอดีเปิดเน็ตมันไม่ค่อยเน็ตไม่แรงก็เลยมันสะดุดสะดุดเลยลุงต่อเขาทำมาให้ เข้าแฟลชไดรฟ์เปิดได้ทั้งวัน เปิดเน็ตที่โทรศัพท์ไม่ไหว
และที่บริเวณชั้นสองแห่งนี้นะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานนะครับ
แรงมันน้อย มันก็จะหมุนติ้ว
พระพุทธรูปปางไสยญาติ
ติ้วติ้ว
องค์ใหญ่นะครับ องค์สีขาวสวยงามมากครับ ประดิษฐานไว้อยู่ภายใน
ขอคุณหน่อยให้
นักท่องเที่ยวท่านใดมาแล้วก็อย่าลืมแวะมากราบไหว้สักการะกันด้วยนะครับ
เล่นเน็ตหน่อยสักวันก็สนใจ
ด้านในเป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยสดงดงามมากครับผม มาร่วมทำบุญกันนะครับ กราบพระเสร็จแล้วก็พาคุณแม่กลับแล้วครับ สวัสดีครับ